วันนี้เราจะมาชมทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย วันนี้เราจะไปที่ภูลมโลเป็นหุบเขาสีชมพูเป็นจุดชมวิวนางพญาเสือโคร่งที่มีพื้นที่กว้างขวาง 1,200 ไร่ และมีอากาศที่หนาวเย็นมาก และเขาจะออกช่วงเดือนมกราคมของทุกปี 1 ปีเราจะได้ชมแค่ 1 ครั้งนะคะ ก่อนเดินทางเราก็ได้เช็คตลอดที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เขาจะลงทุกวันตอนนี้ออกกี่เปอร์เซ็นต์บานสะพรั่งแค่ไหนแล้ว และเป็นครั้งแรกที่มาชมดอกนางพญาเสือโคร่ง รู้สึกตื่นเต้นมากๆ และไม่ได้ชมแค่ดอกนางพญาเสือโคร่งอย่างเดียวนะคะ ได้ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาสูงชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นมากๆ บนเทือกเขาภูลมโล วันนี้เรามานอนที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แต่ถ้าใครอยากไปนอนพักหมู่บ้านร่องกล้านะคะ ก็ขับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีบ้านพักโฮมสเตย์จุดลานกางเต็นท์สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นที่หมู่บ้านร่องกล้านะคะ ชมทิวทัศน์ในหมู่บ้านสีชมพูนะคะ หมู่บ้านร่องกล้าอาจจะเจอแม่คะนิ้งก็ได้นะคะ ในช่วงเช้า
ผ้าพันดาน ค่ะ
เพราะหนูจะสแตมป์สมุดต้องไปข้างในค่ะ อ๋อ นี่เลยค่ะ ในระหว่างทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ เขาก็จะมีสถานที่ให้แวะเที่ยวมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของร่องกล้าเขานะคะ ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเขาชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้มีความรู้สึกว่าคนเยอะมากๆ นี่คือจุดชมวิวนะคะ ไปกันต่อนะคะ ชูบ รู้สึกวันนี้นะคนน่าจะเยอะนะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดลานหินแตกนะคะ เดี๋ยวเราจะหยุดแวะเที่ยวกันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ
เราจะไปจุดชมวิวตรงนู้น ก็คือ มันน่าจะแตกอย่างเงี้ยนะฮะ แตกออกจากกันอย่างเงี้ยโอ้ลึกมากนะตรงเนี้ย โอ้ น่ากลัว <laughs> คือมันแตกออกจากกันนะฮะ โอ้น่ากลัวว่ะ แต่แรกก็นึกว่า ต่ำๆนะฮะ ก็ลึกอยู่เหมือนกันนะฮะ ชื่อลานหินแตกนะฮะ
นี่คือธรรมชาติที่สร้างศิลปะให้เราดู เราอาจจะไม่เข้าใจความหมายของทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม
ตอนนี้เราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะฮะ เรามากางที่อุทยานนะฮะ
เรากางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถเที่ยวขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะคะ ไปถึงหมู่บ้านร่องกล้านะคะ ด้วยระหว่างทางนะคะ เขาก็จะมีจุดแวะเที่ยวนะคะ แต่อันนี้เราเห็น สะพานมรณะหรือประตูวัวนะคะ เพราะอยู่ข้างทางนะคะ อาจจะเดินเข้าไปไม่ลึกนะคะ ก็รู้สึกเงียบเหงาๆวังเวงนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะคะ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ลึกนะคะ
สะพานมรณะ โอ้หินก้อนเบ้อเร่อเลย ลองไปดูนะฮะ เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ทำให้ทหารไทยต้องเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นประตูที่จะเข้าไปตีฐานใหญ่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะคะ ซึ่งได้ขนานนามที่นี่แห่งว่าประตูวัวหรือสะพานมรณะนะคะ ขอบคุณ ทุกทหารที่ปกป้องอาณาเขตแดนของประเทศไทยเรานะครับ ขอบคุณนะคะหนูไม่ได้มาลบหลู่สถานที่ใดนะคะ ขอสมาภัยนะครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานที่ได้ดู ที่บรรพบุรุษของ ทุกท่าน ที่มาปกป้องประเทศนะคะ โห ตรงนี้มั้งนะคะ น่าจะตันแล้วนะคะสะพานมรณะนะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณท่านพระบุรุษของเรานะคะ ขอบคุณครับ ที่ให้เยี่ยมชมสถานที่ และปกป้องประเทศอาณาเขตแดนไทยนะคะ แวะมาดูสะพานมรณะนะคะ เราขึ้นมาจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเราไปกางเต็นท์ที่อุทยานนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเที่ยวด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ แต่เราจะเข้าไปในหมู่บ้านเขานะคะ
ที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านร่องกล้านะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านสีชมพูนะคะ แต่เราจะขับ เข้าไปชมด้านในนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีตลาดของพื้นบ้านพื้นเมืองของเขานะคะ จะเป็นพวกผักพวกของต่างๆนะคะ ที่เขานะคะที่ทำขึ้นมาขายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาจอดกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมหมู่บ้าน สีชมพูนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปหาร้านกินข้าวกันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดลานกางเต็นท์อีกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีบ้านพักโฮมสเตย์นะคะ ก็ มีที่ที่สวยมากมายในที่นี่นะคะ แล้วก็จุดลานกางเต็นท์นะคะ แต่ ด้วยเราด้วยสุขภาพไม่ดีนะคะ เพราะหนึ่งอากาศหนาว สองมันเป็นฝุ่นนะคะ เราก็เลยไม่อยากมากางที่นี่นะคะ เพราะเราเป็นภูมิแพ้นะ ก็เลย มาแค่เที่ยวนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราจะมาขึ้นภูลมโลที่นี่นะคะ แต่เราจะไปขึ้นรถที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ
เป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านร่องกล้าเขานะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นทางวัดนะคะ ก็เป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านสีชมพูของภูร่องกล้าเขานะคะ เดี๋ยวเราขึ้นกันไปนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านบนกันนะคะ
เราจะ ขึ้นไปชม ทางขึ้นไปจุดชมวิวนะคะ เราขึ้นทางวัดนะคะ น้องตัวใหญ่มากเลย <laughs> จุดชมวิวหมู่บ้านร่องกล้านะคะ เราบอกขึ้นไปประมาณ250 เมตร เขาบอกทางไม่ชันมาก แต่ทางจะขรุขระหน่อยค่ะ เหลืออีก50 เมตร
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ เป็นจุดชมวิวหมู่บ้าน ร่องกล้าเขานะคะ เป็นหมู่บ้านสีชมพูจริงๆนะคะ อันนี้ก็ฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่ตรงกลางนะคะ บรรยากาศด้านบนของภูร่องกล้าเขานะคะ
ข้างนอกหนาวมากอะ โอ้ยดีนะเราไม่นอนในหมู่บ้านร่องกล้านะฮะ ออกหนาวกว่านี้นะฮะ อันนี้เรานอนในอุทยานนะ อากาศเย็นมากข้างนอกนะ เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ ราตรีสวัสดิ์นะฮะสวัสดีนะคะ ตอนนี้เราจะไปภูลมโลมนะฮะ เราหาค่ารถแชร์กันได้แล้วนะฮะ กำลังจะ ไปกันนะฮะ เตรียมตัวออกเดินทาง <laughs> ครับ เช้านี้อากาศ 13 องศา
ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางไปขึ้นภูลมโลกันนะคะ เรามาขึ้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า หรือจะมาขึ้นที่หมู่บ้านร่องกล้าก็ได้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเที่ยวละ 1,000 บาท เจ้าหน้าที่เขาจะให้เรานั่งรอ เพื่อที่จะแชร์ค่ารถในวันนั้น สิ่งที่ต้องเตรียมขึ้นไปภูลมโลนะคะ ผ้ากันฝุ่นนะคะ ฝุ่นเยอะมาก แล้วก็เสื้อกันหนาว ข้างบนลมแรงและมีอากาศเย็นมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนางพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทยกันนะคะ ตรงนี้คือแปลงที่2นะคะ มีทั้งหมด3แปลงนะคะ เขาจะพาเราขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะ เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของภูลมโลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านบนนะคะ เขาจะพาเราขึ้นไปแล้วก็ไล่ลงมาเที่ยวทีละแปลงทีละแปลงนะคะ ไปชมบรรยากาศกันนะคะ สวยมากเลยนะคะ
โอ้ยบรรยากาศ สวยมากๆโอ้ยขึ้นมาถึงบนเหรอ ไม่ไหว เราขึ้นมาทางนี้นะฮะ บรรยากาศ ภูลมโลม ฟ้าสางที่ภูลมโลม อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า โอ้ สุดๆ บรรยากาศ บนเขาภูลมโล โอ้ สวยมากนะคะ พญาเสือโคร่งอยู่ตรงนู้นนะคะ เราอยู่ด้านบนนะคะ สวยมากค่ะ โอ้ย
ก็หลังจากชมบรรยากาศด้านบนภูลมโลกันแล้วนะคะ เขาก็จะพาเราต่อที่แปลงที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ
นี่แปลงที่3นี่ก็บรรยากาศแปลงที่3อยู่นะคะ เราจะอยู่แปลงที่3อยู่นะคะ บรรยากาศ อาทิตย์นะคะ <laughs> ก็เขาจะพาเราไล่ลงมาดูเรื่อยๆนะคะ สวยอยู่นะคะ นี่คือแปลงที่ 2 นะคะ
ก็หลังจากชมบรรยากาศแปลงที่3เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะ
จากมา
ไล่ลงมาให้เราดู
แปลงที่3นะคะ
เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือจุดแปลงที่2นะคะ
บรรยากาศนะคะ
ก็ต่อไปนะคะ แปลงสุดท้ายคือแปลงที่1นะคะ ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ
อันนี้ก็บรรยากาศถัดมาจากแปลงที่2นะฮะ ก็ เราเดินไปชมบรรยากาศกันนะครับ เห็นว่ารถ วิ่งกันมานะ บรรยากาศแปลงที่1นะคะ สวยมาก ขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า บรรยากาศโอ้ยวิว นี่คือบรรยากาศแปลงที่หนึ่งนะคะ เราจะกลับกันแล้วนะคะ กระบอกแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้าย กลับกันฮะ <laughs>
ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูลมโลแล้วนะคะ เขาจะพาเราแวะเที่ยวลงไปเรื่อยๆถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ
ให้มาแวะ โรงเรียนการเมืองการทหารนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดของชาวบ้านนะคะ ไหนแล้วเขาแวะให้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะ โอ้ ที่เขาบอกมีใบเมเปิ้ลนะฮะ แต่มันไม่น่าจะมีแล้ว บรรยากาศนะฮะ ใบเมเปิ้ลนะฮะ ใบเมเปิ้ลร่วงหมดแล้ว ใจหนึ่งใบ โอ้ สวยฮะ สวยฮะ
ทหารใช่ไหม หมวกดอกไม้
พคท พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ผมว่าอันนี้เขาทำใหม่
เหมือนซ่อมแซมอะค่ะทำใหม่
ของเก่าน่าจะ
พังหมดแล้วค่ะ
ผุพังไปหมดแล้ว
ตรงนู้นก็พังเกือบสองหลังแล้ว
แต่ว่าอันนี้น่าจะจำลองมาใหม่ ให้เหมือนเดิมมา
เหมือนเขาซ่อมแซมนะฮะ
เพราะว่าไม้ใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
ทากันปลวกกันอะไรไปด้วยไง
ใช่
ส่วนตรงนู้นสองสามหลังนั่นโดนปลวกกินไปหมดแล้ว
ใช่ไปหมดแล้วค่ะ
ของเก่าก็จะมีพวกนั้นน่าจะเก่า
<laughs> นู่นนะฮะ
หลังนี้ก็ใหม่ ซ้าย
นี่คือเหยื่อสงครามรถแทรกเตอร์ของบริษัทพิคเนต คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยึดมาเมื่อครั้งสร้างถนนสายพิษณุโลกด่านซ้าย เป็นการข่มขู่เรียกค่าคุ้มครองและภายหลังผกค.ได้ระเบิดก่อนลงมามอบตัวนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้านะคะ
เรา นะคะ
ก็จะเป็นทุ่งดอกกระดาษนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ ด้านหน้าจะเป็นภูเขานะคะแล้วเป็นผาทางลงไปดูทุ่งดอกกระดาษนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บของ แล้วก็ไปดูลานหินปุ่มนะคะ แล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ
ตรงนี้คือจุดบริเวณลานกลางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดู เขาเรียกไงนะ รอยเท้าไดโนเสาร์นะคะ รอยตีนไดโนเสาร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ห้าม ย่ำบริเวณนี้ นี่นะคะ อ๋อ นี่นะมั้ง นี่ค่ะ 1 2 3 รอย3เท้าแล้ว กาดอะตรงนี้อีกทีนะฮะ ตรงนั้นมีหลายรอยเลย นี่นะฮะ นี่ หนึ่ง โอ้โหเป็นรอยเท้าเลยฮะ เขาก็ขีดกรอบให้เราดูนะฮะเผื่อเราไม่สังเกตได้ดูนะ ดูไม่ชัดเจน อีกอันหนึ่งนะฮะ เลยนะฮะ นี่ เงาฮะเงา นู่นนะฮะ เป็นรอยตีนไดโนเสาร์เล็กๆนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาแวะเที่ยวที่สุดท้ายนะคะ ประวัติศาสตร์ของลานหินปุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ขอบคุณค่ะลุง ดินแดนประวัติศาสตร์และมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ตอนนี้เรากำลังจะไป ลานหินปุ่มนะคะ เขาบอกว่าไปกับ3 กิโล ลานอเนกประสงค์ ที่หลบภัยทางอากาศ สำนักอำนาจ รัฐนะคะ สุสานนักรบ ลานหินปุ่ม ผาชูธง กรุณาเดินวนขวา เขาบอกให้เดินวนขวานะฮะ เขาบอกกรุณาวนขวานะฮะ โอ้ย สุสานนักรบ ถึงก่อนนะฮะ ก็จะเข้าทางนี้นะคะ แต่เราไม่ไปนะฮะ เราจะ ไปดูลานหินปุ่มนะคะ ก็บอกให้วนขวา ผาชูธงนะคะ เราจะซูมไปใกล้กันนะฮะ โอ้ เราจะเดินไปทางนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ผาหินกบนะคะ นี่นะฮะ ก็ ผาหินกบ ก็ครึ่งทางของลานหินปุ่มนะฮะ ไปต่อนะฮะ ต่อไปผาหัวใจหินนะฮะ ด้านหน้านี้นะฮะ เหมือนหัวใจเลยนะฮะ นี่นะคะลานหินปุ่ม 1,262 เมตร ความสูงจากน้ำทะเลนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น บรรยากาศหน้าผาลานหินปุ่ม ถึงแล้วผาชูธง ตรงนี้เราถึงลานอเนกประสงค์แล้วนะฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ ปืนเหรอ โอ้ โห ปืนต่อสู้อากาศยานนะฮะ โอ้ หนักอะ เขาบอกว่าเป็นสำนักอำนาจรัฐที่หลบภัยทางอากาศนะฮะ เขาบอกว่าตรงนี้ วันที่ 4 พ.ศ. 2515 นะฮะโอ้เรายังไม่เกิดเลยนะฮะ วันนี้เราไม่ไปนะฮะเดี๋ยวเราจะ กลับกันเลยนะฮะ
วันนี้เราก็ขอทิ้งท้ายไว้อยู่แค่นี้นะฮะ เรามีความรู้สึกว่า ขนลุกนะฮะเลยไม่กล้าเดินไปต่อนะฮะก็เลยต้องขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีนะคะ